อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำวัน วันพฤหัสที่ 8 เมษายน 2564 ล่าสุดทางกระทรวงการคลังที่มีนายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ ก็ได้มีการขยายโปรโมชั่นเราชนะ บัตรคนจนและคนละครึ่ง โดยทั้ง 3 กลุ่มดังกล่าวนี้นั้น ก็ได้มีการขยายระยะเวลาออกไป ด้านกระทรวงการคลังต้องทำการหารือก่อนว่าสำหรับมาตรการโครงการนโยบายคนละครึ่ง และเราชนะนั้น จะมีการต่ออายุให้อยู่ที่คนละ 500 บาท เหมือนที่เคยให้เลยหรือไม่ หรือว่าจะทำการรีเซ็ตใหม่อยู่ที่คนละ 3,500 บาท ส่วนโครงการเราชนะก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 7,000 บาทได้เลยหรือไม่ เพราะในตอนนี้นั้นทางภาครัฐได้ดำเนินการกู้เงิน เพื่อที่จะเป็นวงเงินสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศไทย รวมไปถึงก็ยังมีวงเงินงบประมาณเหลืออยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านกว่าบาท ทางด้านกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นั้น อาจจะได้รับอยู่ที่เดือนละ 700 บาทถึง 800 บาท ทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนออกไปอีก 3 เดือน โดยแรงงานในระบบหรือข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจที่ยังช่วยเหลือตนเองได้ จะไม่นำมาพิจารณาในครั้งนี้ ดังนั้นในส่วนที่เหลืออยู่ก็จะได้รับการดำเนินการเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติม โดยที่เบื้องต้นนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านสิทธิ์ และกลุ่มเปราะบางที่มีจำนวนอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านสิทธิ์ ก็จะได้รับการดำเนินการเยียวยาจากทางภาครัฐบาลไทยได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้นั้นผู้ที่ได้ดำเนินการลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ นานา และมีฐานข้อมูลอยู่แล้วในแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไม่ต้องดำเนินการลงทะเบียนซ้ำเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา เพราะว่าทุกท่านได้มีฐานข้อมูลไว้รองรับอยู่แล้ว แต่ทว่าทางภาครัฐบาลไทย จะมีการเร่งเครื่องดำเนินการ ในส่วนของการคัดกรองให้มากกว่าครั้งก่อน
ซึ่งถ้าหากรวมกันทั้งหมดก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 7,000 บาทพอดี โดยสำหรับกลุ่มที่ได้มีการดำเนินการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มมาตรการโครงการนโยบายคนละครึ่ง และก็เราเที่ยวด้วยกันนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ 2
ที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติม จากมาตรการโครงการนโยบายเยียวยาเราชนะ โดยสำหรับในการประชุมครม.ในวันอังคารหน้านี้ ก็ต้องมารอลุ้นเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งว่า ทางภาครัฐจะมีการต่ออายุจ่ายเงินเยียวยาเราชนะ อยู่ที่เดือนละ 3,500 บาท เพิ่มไปอีกอย่างน้อย 2 เดือนได้เลยหรือไม่ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ